สวัสดีค่ะขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ข่าวเด่นข่าวเด็ดน้องวอนอย่าตำหนิครูหลังมีภาพเรียนออนไลน์กลางแจ้งวันที่ ยี่สิบสอง มกราคมผู้สื่อข่าวได้รับรายงานว่าจากกรณีที่ก่อนหน้านี้ในโลกออนไลน์ได้มีการแชร์ภาพเรื่องราวของเด็กหญิงคนหนึ่งนั่งเรียนออนไลน์กลางแจ้งเพราะที่บ้านไม่มีอินเทอร์เน็ตเธอจึงออกมานั่งเรียนในที่ที่มีสัญญาณซึ่งเรื่องนี้มีคุณครูออกมาชื่นชมความอุตสาหะของเด็กหญิงที่แม้ว่าอุปกรณ์จะไม่เอื้ออำนวยแต่เธอก็ตั้งใจเรียนแต่ทว่าบางส่วนก็มองว่าเรื่องน่าชื่นชมก็เป็นส่วนหนึ่งแต่อีกเรื่องก็คือแทนที่ผู้ใหญ่จะมานั่งชื่นชมหรือมาทำให้ดูเป็นเรื่องสวยงามควรมองความจริงว่าเพราะอะไรเด็กถึงต้องมานั่งกางร่มเรียนออนไลน์แบบนี้ไม่ใช่เพราะความเหลื่อมล้ำหรอกหรือแทนที่จะชื่นชมนำเรื่องไปปรับปรุงและพัฒนาให้เด็กมีคุณภาพชีวิตที่ดีกว่านี้จะดีกว่าไหมซึ่งล่าสุดวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมพบว่าใน เฟซบุ๊ก ของนักเรียนรายดังกล่าวได้ออกมาระบุว่าขอบคุณที่เห็นถึงความลำบากและความตั้งใจของตนแต่อย่าด่าครูหรือด่าโรงเรียนเลยครูไม่ใช่แค่ชื่นชมแต่ครูก็พยายามช่วยทุกวิถีทางครูคอยถามคอยเป็นห่วงตลอดว่าไหวไหมหยุดได้นะแต่ตนเลือกที่จะเรียนเองไม่ได้ถูกเมินเฉยยืนยันว่าทั้งครูและโรงเรียนไม่ได้ทอดทิ้งตนขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวขอบคุณค่ะ